ผมเองเป็นลักษณะของนิสัยของคนเก็บเงินไม่อยู่ เชื่อว่าหลายคนคงจะสงสัยก็คือ เมื่อเราออมเยอะๆแล้วเนี่ยในแอปกบขเนี่ยมันจะได้เงินตามนั้นหรือเปล่า สวัสดีครับ ผมนาวาเอกพงศ์นรินทร์สันตาวิชัย ตำแหน่งรองผู้อำนวยการกองนโยบายและแผน สำนักส่งกำลังร่วมกรมส่งทหารกองบัญชาการกองทัพไทย ปัจจุบันช่วยราชการศูนย์บริการใหญ่จิตอาสาพระราชทานนะครับ อีกตำแหน่งหนึ่งที่ผมเลือกออมกบขเพราะว่ามันเป็นการลักษณะของการออมก่อนใช้ ผมเองเป็นลักษณะของนิสัยของคนเก็บเงินไม่อยู่ มีเท่าไหร่ก็ใช้หมด มีเท่าไหร่ก็ใช้หมด ดังนั้นการที่เราหักไว้ก่อนเลย 30% แล้วที่เหลือแล้วก็ใช้ให้หมดจบตามแผน ซึ่งอันนี้เข้ากับไลฟ์สไตล์ อีกประเด็นหนึ่งเกี่ยวกับการออมเพิ่มกบขผมรู้สึกว่าเฮ้ยการที่เรากดออมเพิ่ม 27% นะ เป็นการฝึกใช้เงินของเงินเดือนนะครับ ประมาณใช้อยู่เดือนละ 70% ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราฝึกจนเป็นนิสัยแล้วนะครับ วันหนึ่งถ้าเกิดว่าเฮ้ยเราอยากจะมีโปรเจกต์ที่จะไปซื้อรถใหม่ เป็นรายการใหม่ที่เราจะต้องผ่อนเนี่ยเราก็ไปปรับลดการออมเพิ่มลงให้เท่ากับจำนวนที่ต้องผ่อน ดังนั้นก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนะครับ ลองดูก่อนหลายๆคนก็ถามผมว่ามันจะได้จริงตามนั้นหรือเปล่า ผมเองก็มักจะตอบกลับไปนะครับอย่าเพิ่งไปคิดเลยนะครับว่าวันเกษียณจะได้เงินตามแอปที่เขาบอกหรือเปล่า แต่ให้คิดนะครับว่าเราจะสามารถออม 27% นับจากวันนี้ไปจนถึงเกษียณได้หรือเปล่า โดยที่เราไม่ไปถอยลดลง ผมก็เองก็อยากจะมาแชร์แล้วก็เชิญชวนแล้วก็แบ่งปันนะครับว่าเฮ้ยลองดูนะ ลองออมเพิ่ม ถ้าเราเลือกแผนที่เหมาะสมนะครับ ตามความผันผวน การทำแบบประเมินความเสี่ยงของตัวเอง เราก็จะมีความสุขนะครับในการลงทุนกับกบข.และก็มีความสุขที่ได้เห็นเงินของเรานะครับที่โตอย่างรวดเร็วนะครับ ผ่านการออมเพิ่ม 27% สำหรับผมเองก็อยากจะแชร์แล้วก็แบ่งปันขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ